กสำเนียงโนเสียงอ่อน
หนึ่งสองสาม
ฝากสำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
คนหนึ่งหมอลำคนหนึ่งลิเกนะ
ที่จริงนะเขาคิดงานขึ้นมาเนี่ยโอ้ยระหว่างหมอลำกับลิเกไม่รู้ใครเป็นใครอุ้งอิงเห็นเห็นบอกว่าซ้อมกับพี่ดำดงแบบลิเก
เอาเอาข่อยสิผ้าทั้งพี่เบาเด้อเอา
เอาเจ้าน้อยมาหน่อยเอาเจ้าน้อยมาหน่อย
เอาเอาเอานิดนึงเอานิดนึง
มันร้องยังไงคะ
สอนน้องไปเลย
สอน
เอาสอน
ลิเก
สอนหนูหน่อย
น้องไปเลย
สิบนิ้วมโน สัมโมทนี
โอปาดขนชิงลูกเลย
ปาด
นี่มันคนหัวลูกแล้วนี่
คนหัว เอาอุ้งอิงเอาเหมือนพี่เลยเอา
ผิดพลาดประการใดกับยาวาหลาเด้อ
โอ้ยประมาณดอกลูกคนเรามันต้องมีผิดบ้างแหละเป็นธรรมดา
เออ
สิบนิ้ว
ว้าย เอาใหม่เอาใหม่พี่พี่พี่มาอีกคำหนึ่งมาคำหนึ่งพี่ดำรงมาคำหนึ่งก่อนนะ
มันมัน ให้มันเสียงสูงขนาดนี้เลยเหรอลูก
เออ เอา
กระแทกใจตั้ม
มันต้องเอิ่นเสียงก่อนพ่อ
เอาสิบสิบสิบนิ้วใหม่สิบนิ้ว
อ่าไม่ต้องเอิญเอิญ
แมนคันเฮาบ่เอิ้นเสียงเสียงมันบ่ออกแม่นบ่ค่ะ
ใหม่อ่ะ เออเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดำดงจะพาสิบนิ้วใหม่
สิบ นิ้ว
สิบนิ้วสิบนิ้วลูกสิบนิ้ว
มันต้องหายใจก่อนเด้อค่ะ
จ้า
เออหายใจก่อนละลูก
เดี๋ยวขออึกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาให้กึ่งน้ำเลยถอยสิว่าออกผู้นึงละตดสิออกหรอไหม
สิบนิ้วมโน
เออได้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 
สำโนมณี ได้ทำนี่ค่ะ
เออ
ได้ได้
อ้าวข้าวนี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
ข้าวนี่อุ๋งอิงจะสอนพี่ดำดงลำบ้างละข้าวนี่เอา
เปลี่ยนกัน
เกินหมอลำลูกเกินหมอลำ
เกินหมอลำ
เปลี่ยนกัน
เกินหมอลำบ่ค่ะ
เออ
เอาแบบหมอลำก่อนก็ได้เอา
เอาแบบมารับก่อนห้ามหนี
เออ
ก่อนก่อนของหนูแม่นบ่ค่ะ
จ้า นี่เอาหมอลำ
หนูหนูต้องช่วยพี่หรือพี่ต้องช่วยหนู
พาพี่มา
หนูต้องช่วยพี่แล้ว
โอเคค่ะ
ว่ามันสิบนิ้วพนมเด้
ล่ะ
ฝากสำเนียงโนเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาพรผู้ลำลองบอกวอนต่อ
เอาเอา
เดี๋ยวเอาเอา
เอาซ้ำนี่ละ
อ๋อโอเคฝากสำเนียงก่อน
เออเอาฝากสำเนียงก่อนเอาฝากสำเนียงมาเนี่ย
เอาฝากสำเนียง
ฝากสำเนียงโนเสียงอ่อน
หนึ่งสองสาม
ฝากสำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มุเจ้าจะเฝ้ากวนสมาธินักร้องข่อยให้กำลังสั่นอยู่
ฝากสำเนียงลูกฝากสำเนียง
ฝากสำเนียง
เนียงเนียงเนียง
ฝากสำเนียง
ฝากสำเนียง
สุดยอดเสียงปรบมือสวดๆนะจ้า เสียงคนเลือกแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวอีหยังก็พากันเว้าไป หนุ่มโสดสาวโสดส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า
เวทีนี้เวทีนี้ไม่ใช่เวทีประกวดนะครับวันนี้เราสนุกด้วยกันครับ
โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามามาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จักนอนนาก็พอได้มีกิน
ศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากเหลือน้อยมาไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านบอยบินมาทำมา กินอยู่ที่เมืองอุดร
สุดยอดจ้า เสียงคนเลือกแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาว่าทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮาดีมีสตางค์เขาบ่หัวอีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่จะเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลายจากสิเหตุจังใด พ่อแม่เพิ่นหาอยู่ มาดังมาจากด้านหน้าเวทีจ้า
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน้องนุ่นเนตรชนกครับฝากไปนะครับวันนี้ ฟิชลิ่งนะครับ ส่งความสุขให้แฟนๆครับ
เสียงคนลือกันแล้วแต่เจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขา นี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังกับฟ้าเว้าไป
หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลายจากสิเหตุจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่เสียงคนลือกันแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเขาว่าทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขาเฮาดีมีสตังค์เขาบ่ฮู้ว่าอีหยังก็พากันเว้าไป ขอบพระคุณสำหรับรางวัลด้านหน้าเวทีนะคะ เสียงพ่อมือสวดๆให้พี่นุ่นแน่จ้า
เอาพี่นุ่นเอาแบบพ่อโจอีกทีหนึ่ง
จ้า อ๋อ สวัสดีจ้า